ครับสวัสดีครับ วันนี้ศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตอมตะสยามนะครับเรามาดู พระเครื่อง พระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพ พิมพ์ปกโพครับลองดูกันนิดนะครับ ลักษณะของโพมันมีทั้งโพ ใบโพเม็ดนะครับอันนี้มองแทบจะไม่เห็น <laughs> นะครับถ้าเราดูเราต้องตะแคงดูนิดนึงต้องตะแคงถึงจะมองเห็นนะครับ ดูสินี่ครับเม็ดโพอยู่นี่ ซึ่ง เนี่ย มีกี่เม็ด5 เม็ดมั้ง โพ5นะครับนี่ก็เรียกโพ5ถ้าดูพยายามดูเนื้อก่อนนะครับความเก่าของเนื้อเรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยเราก็ต้องมาค้นหากัน นะครับถ้าเราได้พระเนื้อเก่าถึงอายุแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าได้พระแท้แล้วนะครับ ได้พระแท้ แกลไซต์นะครับพอเราดูลักษณะของที่หน้าเห็นไหมฮะพอโดนแสงเนี่ยมันจะเกิดเป็นมันวาวขึ้นมาเทสน้ำยาตรงนั้นได้หน่อยตรงหน้าเลยอ่ะลองตรงหน้าเลยลองดูสิ จริงๆเราเทสตรงไหนก็ได้หมดแหละครับแต่ตรงนี้นิดเดียวก็พอสักนิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะประมาณนั้นแหละขึ้นเหมือนกันเห็นไหมฮะ ตรงไหนก็ได้แล้วมันไม่ไหลด้วยนะครับฟองใหญ่ด้วย นะครับพระที่เรามาทำโครงการก็เป็นพระแบบนี้แหละครับแต่นี้เราคัดเก็บไว้นะครับเฉพาะพระที่เนื้อมันเด่นๆเนี่ย เราก็ไว้ศึกษาไว้อะไรต่างๆได้นะครับอ่ะต่อไปดู ด้านดูรอบทั้งองค์เลยดูทั้งองค์เลยว่าเป็นยังไงบ้าง พิมพ์ปกโพเนี่ยลักษณะก็เหมือนเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนี่แหละครับแต่ว่ามีเม็ดโพด้านข้างนะครับทั้งสองข้างเลย ในมัวมวลสารอันนี้พระองค์นี้ลงรักด้วยนะครับรักก็เป็นการเป็นรักดำนะครับรักดำแล้วก็มันมี น้ำห้อยเขี้ยวนะครับน้ำห้อยเขี้ยวผสมน้ำผึ้ง นะครับในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้ การประสานเนื้อด้วยน้ำห้อยเขี้ยวผสมกับน้ำผึ้งนะครับทำให้เนื้อมันนุ่มขึ้นหรือว่าทำให้เนื้อมันเกาะติดกันนะครับนี่มวลสารเยอะแยะเลยนะ และความเก่าที่มันล้างไม่ออกกับเชื้อราต่างๆที่อยู่ข้างในนี่นะครับอยู่ในซอกที่มัน แตกอะไรแตกแหลงแล้วมันเชื่อม ก็เรียกซ่อมแซมตัวเองได้นะครับเนี่ยก็พวกคราบน้ำห้อยเขี้ยวกับ ผสมน้ำผึ้งนะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นขุยๆอยู่นะครับที่ออกสีน้ำตาล นี่เนื้อที่เปิดแล้วนะครับครั้งนี้เราผ่านการล้างมานะครับเพราะถ้าไม่ล้างเราจะมองไม่เห็นองค์พระเลยนะครับ เศษพระกำแพงก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่เห็นไม่เยอะมากนะครับนี่ก็ใช่ นะครับความสวยงามของเนื้อเขาตอนนี้เรามาดูความสวยงามของเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับพิมพ์ทรงได้แค่นิดหน่อยเอง นะครับ ตรงนั้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคได้ เอาเลื่อนขึ้นไปเลยครับนี่เราล้างแค่ นิดๆนะครับ ล้างเยอะไม่ได้ถ้าเกิดไปใช้วิกซอไปใช้น้ำยาพวกเป็ดอย่างเงี้ยนะครับพวกขัดเนื้อพระหายหมดเลย กว่าจะหาพระแท้ได้สักองค์เนี่ย นี่ครับ กว่าจะหาพระแท้ได้สักองค์นี่ก็ต้องใช้เวลาที่ยาวนานอาจจะหากันเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วพออยู่ๆเรามาใช้เป็ดล้างทีเดียวเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยก็ ไม่รู้จะใช้เวลาหาอีกสักเท่าไหร่ที่จะได้เนื้อสวยงามขนาดนี้นะครับ ลองดูด้านหลังนิดนึงด้านหลัง ขอดูหลังองค์พระหน่อย หลังองค์พระก็สวยนะครับเนี่ยการ ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับพวกนี้มันเนื้อมวลสารมันหลุดร่อนพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกว่านนะครับว่านต่างๆมันย่อยสลายไปตามกาลเวลานะครับมันก็เกิดเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ในหลุมบ่อเนี้ยมันเกิด แกลไซต์ขึ้นมาปกคลุมแล้วมันก็ซ่อมแซมตัวมันเองได้นะครับลักษณะการซ่อมแซมตัวเองได้ นี่อันนี้ก็แร่ธาตุด้วยหินสบู่ ไปเรื่อยๆเลย คือการให้ความรู้แต่ละที่คงจะแตกต่างกันนะครับแต่เราก็ต้องศึกษาดูว่าที่ไหนที่ให้ความรู้แล้วเราเข้าใจได้ง่ายนะครับเข้าใจได้ง่ายแล้วก็มีหลักเกณฑ์หลักการนะครับ ไม่ไปว่าคนนู้นไม่ดีคนนี้ดีอะไรเงี้ยไม่เอานะครับเราพูดเรื่องพระอย่างเดียวเราให้ความรู้เกี่ยวเรื่องพระอย่างเดียว นะครับแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยความรู้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักโดยรวมแล้วการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยมันจะต้องไปแนวทางเดียวกันนะครับการใช้หลักวิทยาศาสตร์เป็นตัวปิดก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เราได้ทุกคนนะครับ นี่และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพระเนี่ยเราก็เห็นหมดเดี๋ยวขอดูขอองค์จริงมาหน่อย องค์นั้นแหละเดี๋ยวจะได้ให้ช่างเขา ลองดูนะครับ ขยายเข้ามาใกล้ๆเอาที่แสงสว่างเดี๋ยวมันจะได้มองเห็นเดี๋ยวตะแกรงนิดนึงมันจะมีเส้นเป็นเม็ดโพอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่ทั้งสองข้างเลย เราก็จะเห็นนะครับช่างต้องหามุมกล้องเอาเองนะครับก็จะได้รู้ ได้ไหมได้ไหมพอมองเห็นไหม ลองดูนะครับศึกษากันดู นี่คือพิมพ์ ปลกโพแล้วต่อไปเรามีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับคือพิมพ์ปลกโพเกศบัวตูมเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว มันลักษณะใกล้เคียงกันมากนะครับแค่ไม่มีเม็ดโพตรงด้านข้าง ด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาแค่นั้นเองนะครับ แต่ พระเนี่ยนะครับเนื้อเดียวกันนะครับพระเนื้อเดียวกันสร้างพร้อมกันนะครับพิมพ์ทรงต่างกัน นะครับคนละพิมพ์ทรงกันนี่เศษพระกำแพงก็เมื่อมวลสารนะครับไอ้พวกดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเนี่ยมันหาคำตอบให้เขาไม่ได้หรอกครับว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันผสมไปเป็นมวล ก็เรียกอะไรเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับสิ่งที่มันใหญ่กว่าพวก เป็นจุดใหญ่ๆเราสามารถมองเห็นได้ นี่พวกนี้เป็นพวกหยกก็ยังมีนะครับ ลักษณะจริงๆก็เป็นรัตนชาตินะฮะ ลักษณะ ต้องปรับให้คมชัดนิดหนึ่ง เนี่ยความสวยงามของเนื้อเขาเนี่ยนะครับเราดูได้ไม่ยากครับเชื้อราต่างๆพระแท้ๆเนี่ยจะต้องมีราดินเกิดขึ้นด้วยนะครับและมันอยู่ใน ผ่านกาลเวลามายาวนานนับร้อยร้อยปีนะครับ ร้อยร้อยปีไม่ใช่200 ปีนะ ประมาณ100 กว่าปีแต่ถ้าเป็น200 ปีก็จะเป็นพระยุคต้นยุคช่างชาวบ้านก็200 กว่าปีนะครับ ลักษณะมวลสารก็มี ครบตามองค์ประกอบที่เขาว่ากันไว้นะครับ ก็มีอะไรบ้างเราก็ศึกษาจริงๆจะรู้ได้ทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าความสำคัญก็ให้ดูความเก่าให้ได้ ยุบย่นหดเหี่ยวแห้งก็เป็นตัวเป็นองค์ประกอบเหมือนกันนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระที่มันผ่านกาลเวลาจริงๆเนี่ยมันก็แสดงให้เราเห็นตอนที่เราขยายนะครับเราถึงจะเห็นค่าของ ความเก่าของเขาได้ ลักษณะ เมื่อกี้เราเทสน้ำยายังตรงนี้ยังนะยังใช่ไหมหาจุดสวยๆดูที่มันเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ เราก็จะได้เทสน้ำยาให้ดูตรงนี้ก็ได้มั้ง ลองดูที่ตรงฐานใช่ไหม
ฐานเลย
ลองดูที่ฐาน อันนี้เราให้ดูกี่พิมพ์เนี่ยวันนี้ตรงนี้
สี่พิมพ์
สี่พิมพ์เลยเหรอโอ้โห
สามพิมพ์สามพิมพ์
สามพิมพ์นะ เดี๋ยวสี่พิมพ์ก็เบื่อไปก่อนโอ้มันไหลเพราะว่ามัน <laughs> ตรงนี้มันนูนอยู่แต่ไม่เป็นไรครับเราสังเกตเห็นถึงฟองขนาดไหลไปปั๊บเนี่ยนะครับยังมีฟองเกิดขึ้นยุบยับยุบยับหมดเลย ถ้ามีคราบสกปรกเยอะๆเนี่ยนะครับคราบอะไรต่างๆมันก็จะทำให้น้ำยาไหลได้แต่ถ้าเนื้อเขา มีผลึกนะครับถ้าดูลักษณะอย่างนี้เนี่ยยังไงก็ฟองใหญ่แน่นอนนี่ฮะเนี่ยฟองก็ใหญ่แล้วก็ค้างนะครับหลุดออกมาจากขั้วแล้วเนี่ยก็ยังค้างอยู่อ่ะเช็ดได้เลย ดูด้านหลังหน่อยหลังสวยไหม โอ้หลังมวลสารเพียบเลย นี่ครับแตกรากผักชีด้วยนะครับเนี่ยลักษณะการแตกรากผักชีเหมือนเมื่อกี้เนี่ยลักษณะแตกออกไป นะครับจากจุดเดียวแตกออกซ้ายออกขวาแตกออกไปข้างๆครับ รอบบริเวณที่ตรงจุดมวลสารอยู่ นะครับ เนี่ยความสวยงามลักษณะอย่างเงี้ยครับไปหาพระ แบบนี้ที่ไหนค่อนข้างที่จะหายากนะครับใครเจอก็รีบเก็บเลยครับเก็บแล้วเอาไปใช้ดูว่ามีพลังพุทธคุณจริงหรือเปล่านะครับ พระแท้ๆจะต้องมีพุทธคุณ สำคัญนะครับเป็นหลักสำคัญเลย ถ้าไม่มีพุทธคุณก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร นะครับเอามาหลอกขายก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าเราหลอกขายไม่เป็น นะครับแท้ก็คือแท้ไม่แท้ก็คือไม่แท้นะครับ ของเราทำเราให้ความรู้แล้วเรายังมีการรับรองพระเครื่องด้วยนะครับบอกใบรับรอง นี่เม็ดนี่อะไรอ่ะเศษพระกำแพง สวยด้วยสวยด้วยอ่ะเอามาขอดู ขอถ่ายรูปหน่อย มาดูองค์เต็มๆกันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะใช่ไหม
หัวตูม
เกศบัวตูม โอเค ด้านหลังเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้ก็เรียกรอยหนอนด้นนะครับเนี่ยตรงปริมันคือมันปริเองนั่นเองมันยุบมันหดมันแห้งนะครับมันเกิดการปริก็เรียกเปรียบเหมือนรอยหนอนด้นนะครับสองข้างเลย ข้างบนด้วยมีนิดหน่อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเป็นพิมพ์อะไรเอ่ย
พิมพ์เจดีย์
เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์เจดีย์ไอ้องค์นี้จะคล้ายๆกับองค์กับองค์เจ๊แจ๋วด้วยเพราะว่าตรงนี้ก็มีปุ่มอยู่ใช่ไหม
ครับ
องค์เจ๊แจ๋วนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์องค์เจ๊แจ๋วเลยเนี่ยราคาได้ข่าวกันว่า200 ล้านแล้วนะครับซึ่ง สุดยอดนะครับ200 ล้าน แต่มันไม่ได้มีองค์เดียวนะครับยังมีองค์อื่นอีกเนี่ยอาจจะเนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกันพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับแต่เราไปเป็นองค์เจ๊แจ๋วไม่ได้นะครับของเราเป็นพิมพ์เจ๊แจ๋ว เป็นพิมพ์เดียวกัน ซึ่งถ้าเราดูสัญลักษณ์ของเจ๊แจ๋วกันเนี่ยนะครับข้างบนก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราเข้าไปดูในระบบได้เลยใน Google เนี่ยตรงนี้นี่คือเป็นปลายเกตนะก็เรียกตรง ปลายเสียนท่านนะครับมันจะเป็นขึ้นมาอย่างลักษณะอย่างนั้นแล้วมีปุ่มอยู่หน่อยดูที่เสียนนิดหนึ่ง เห็นไหมครับนี่ฮะความสวยงามของเนื้อดูกลมคลิกสวยเลย นะครับ สวยงามมากมากเลยนะครับพระองค์นี้ ลองขยายตรงที่ลึกๆด้านข้างข้างซ้ายข้างขวานี่แหละบริเวณนี้ ความคมชัดถ้าเราไม่ใช้กล้องกำลังขยายสูงเราไม่สามารถมองเห็นเนื้ออย่างนี้ได้เลยนะครับเราต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงๆนะครับเราถึงจะเห็นเนื้อหามวลสารหรือว่าความสวยงามของเนื้อเขาได้ทั้งหมดนะครับ นี่เห็นไหมเอาเลื่อนไปเรื่อยๆเลยเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยมันเกิดในทางกายภาพนะครับพระเนี่ย มันมีการซ่อมแซมตัวมันเองได้นะครับทุกองค์จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลย และพวกนี้เนื้อแก่ผงนะครับ บอกไว้ก่อนใคร ที่ยังไม่มีนะครับเรามีโครงการ 84,000 เนี่ยเราแจกพระลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์เราได้หรือติดตามเราได้นะครับของบริษัทอมตะสยาม 2017 นะครับโครงการแจกพระ 84,000 องค์นะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอ3องค์นะแล้วเดี๋ยวเราแถมองค์หนึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์องค์ครูกัน หรือว่าไว้รอบถัดไปอีกหน่อยจะได้ทำเป็น3คลิปเลยวันนี้ <laughs> เพื่อจะได้ให้ดูนะครับถ้ามันยาวเกินไปบางทีก็เบื่อในการที่จะรับดูรับชมนะครับอ่ะหันสะหันพลิกพลิกพลิก นี่ฮะนี่ลักษณะอย่างนี้ก็มันเป็นการก็เรียก เนื้อพวกนี้นะครับมันเนื้อมันไม่ละเอียดมากมันก็เลยเกิดรอยห่างตอนที่กดบล็อกแม่พิมพ์เนื้อมันไม่ประสานกันเต็มที่นะครับ แต่มีการเกิดขึ้นมาใหม่ของหินปูนนะครับหรือแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใหม่ซ่อมแซมตัวเองมันก็เลยเต็มเนื้อที่เกือบเต็มนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกสัก100 ปีก็คงจะเต็มหมดนะครับ แต่ชีวิตเราคงไม่ได้อยู่ถึงยาวขนาดนั้นแล้วนะครับ <laughs> ลองดูกันนะครับ ด้านหลังสวยงามมากเลย นี่ลักษณะของด้านหลังเขา นี่ครับลักษณะตรงนี้ก็คือเป็นรอยหนอนด้นอ่ะจริงๆ เกิดจากงู พระที่ผ่านกาลเวลามันแห้งลงเนี่ยมันก็ยุบลงนะครับทำให้เกิดรอยปรินั่นเอง ปริแห้งยุบย่น ปริยุบย่นหดเหี่ยวแห้งอะไรตามที่เขาพูดกัน นะครับ จริงๆความเป็นธรรมชาติถ้าเราได้แล้วเนี่ยบอกแล้วได้พระแท้ 90% แล้วนะครับอีก 10% ก็มาหาพิมพ์ทรงเอา อ่ะเลื่อนไปเรื่อยๆ นะครับเนี่ยเห็นไหมเกิดการซ่อมแซมตัวเองหมดเลยเนี่ยเกิดการงอกขึ้นมาซ่อมแซมตัวมันเองปิดหลุมปิด รอยที่มันหลุดล่อนไปแล้วนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราเทสน้ำยายัง
เห็นหรือยัง
เทสน้ำยาให้ดูหน่อยหาจุดสวยๆจะได้เห็นชัดเจนหน่อย นี่ตรงนั้นได้เลยตรงขาวๆอ่ะจะได้เห็นเพราะว่ามันคงไม่ไหลแน่ ตรงจุดนี้มันไหลไม่ได้นะครับ หยอดจุดไหนอ่ะ อยู่ข้างบนข้างบน เนี่ยครับฟองก็ใหญ่เหมือนกันเห็นไหมไฟติดไม่ทั้ง เห็นไหมครับฟองมันใหญ่อ่ะเกิดขึ้นแล้วอยู่ในหยดน้ำได้นาน แสดงว่าไฟเราเปิดที่จอ LED ไม่หมด
ไม่สว่าง
ไม่มันขาดไปหลอดไฟมันขาด กดได้ไม่หมดแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยฟองใหญ่แล้วครับฟองใหญ่มาก นี่ครับพระแท้ลักษณะพระแท้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มาขอถ่ายรูปหน่อย ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับมาเก็บภาพก่อนว่าพิมพ์เจดีเจ๊แจ๋วราคาหลัก200 ล้านเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ แต่ของเราไม่ใช่ระดับนั้นนะครับ แบ่งปันองค์ละ5 ล้านบาท องค์ละ5 ล้านบาทและแถมประกันชีวิตอีก5 ล้านบาทนะครับ นะครับ วันนี้เราฝากหลักสูตรการเรียนนะครับหลักสูตรการเรียนของสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับ หน่วยงานกศน.นะครับ ส่วนกลางด้วยนะครับเราสามารถที่จะจัดการให้ความรู้ได้ทั่วประเทศนะครับและก็ต่างประเทศก็ได้ด้วยนะครับทั่วโลกเลยถ้าพูดง่ายว่าทั่วโลกเลยนะครับเราสามารถจัดองค์ความรู้นี้ไปสู่ภาคประชาชนหรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องได้ทั่วโลกเลยนะครับ สามารถสมัครได้ที่สถาบันการศึกษาทางไกลนะครับ อยู่แถวๆท้องฟ้าจำลองนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตอมตะสยามนะครับ วันนี้เราขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ